ไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของเราเดิม ของเราเดิม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ อันนี้ให้มาเป็นประธานทางมิสแกรนด์ลาว
สวัสดีแฟนๆเพจ Miss Grand Thailand ครับ ค่ำคืนอันงดงามค่ำคืนนี้นะครับ หลังจากที่น้องๆ เดินทางมาถึงที่สปป.ลาวพร้อมเข้าเช็คอินและ พักผ่อนกันเล็กน้อยที่โรงแรมที่พักนะครับ และน้องๆก็ได้ทำการแต่งหน้าแต่งตัวนะครับเมื่อช่วงเวลา 4 โมง ของวันนี้นะครับเป็นต้นมาซึ่ง เพิ่งเดินทางออกมานะครับจากโรงแรมเมื่อประมาณ 6:30 เกือบ 1 ทุ่ม และตอนนี้อยู่ที่ งานเลี้ยงต้อนรับ Miss Grand Thailand 2022 Top 10 อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งภายในงานเดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศนะครับของทีมงาน ทั้ง Miss Grand Thailand นะครับที่เดินทางมาจากประเทศไทย และทีมงานของ Miss Grand ประเทศลาวรวมถึง Top 10 ของเรานะครับ MGT 2022 และก็ จะได้เห็นสาวงามนะครับผู้เข้าประกวดของ Miss Grand ประเทศลาว
โดยขอเชิญอันดัง
นี่ถ้าใครจำกันได้นะครับ Miss Grand ลาวนะครับ ประจำปี 2021 ครับ
อิงฟ้าลองถอยหลังกับพี่ลินได้ไหมแสงตกตรงเงา กู หรือว่าก้มหน้าได้ไหม
มีคนแซวพี่โจนะฮะ ตอนนี้เสียงเพิ่งตื่นขอไปด้วยนะฮะเดี๋ยวพยายามปลุกเสียงขึ้นมาก่อนนะฮะ
2 3 2 3
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายภาพนะครับ กับทางทีม Miss Grand ลาว ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นประเทศเดียวที่เราเข้าใจภาษาเขานะครับ สวัสดีคนดูทั้ง 13,000 คนนะครับ ทีวีรวมการเฉพาะกิจนะครับ Miss Grand Thailand ยินดีรายงานในค่ำคืนนี้
เป็นหนึ่งในแบรนด์รองเท้าแรกในไทยที่เราใช้ เป็น
ยืนชิดๆหน่อยจ้า
ไล่ไปเลยอนุดี มาลัย ชมพู่ ไฮดี้ อิงฟ้าครับ ทางฝั่งนู้นก็เป็นทีน่ามาริมานะครับ ชาลอตและ
ข้ามดาวไปได้ยังไง มิสแกรนด์ลาวไง
อ๋อมิสแกรนด์ลาว ชื่ออะไร
ดาว
ดาว น้องดาว เออ แล้วก็น้องบิวตี้ น้องดาว น้องดาว น้องดาววันนี้หน่อยจ้ะน้องดาว พูดคุยกันหน่อย สบายดี เป็นยังไงบ้าง
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ເປັນຈັ່ງໃດ ເດີນທາງມາມ່ວນບໍ່? ເມື່ອຍບໍ່?
นิดหน่อย
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກະຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປະເທດລາວເນາະ. ມື້ນີ້ກະຊິມີງານລ້ຽງຕ້ອນຮັບນາງສາວມິສແກຣນໄທແລນ ທັອບ 10 ເນາະ ທີ່ຮ້ານອາຫານລາວເດີມ. ໂດຍ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ຊ່ວງນີ້ກະເຮັດງານປະຈຳ ແລ້ວກະຮັບງານແດ່ ແຕ່ຊິເປັນຊ່ວງວັນເສົາວັນທິດ. ໂດຍ.
โอเค ค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวเรานั่งกินอาหารกันร่วมกันกับ
ໂດຍ ຮັບຮອງວ່າມ່ວນມື້ນີ້ນະ ຊິພາມ່ວນເຕັມທີ່.
มิสแกรนด์ปีล่าสุดของไทยแลนด์ได้ดูใช่ไหม ติดตามอยู่ใช่ไหมครับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีล่าสุด
ໂດຍ ຕິດຕາມ ຕິດຕາມ.
ชอบใครเป็นพิเศษเลย
ເອື້ອຍອິງຟ້າກັບໄຮດີ້ ມັກທີ່ສຸດເລີຍ ແລ້ວກະເອື້ອຍບິວຕີ້ນຳ. ໂດຍ ໂດຍ.
ขอบคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศกันนะครับ น้องๆ ก็ถ่ายรูป เดี๋ยวจะรับประทานอาหารกันนะฮะ ใช่นะฮะ อย่าแซวพี่โจเยอะ พี่โจเขินแล้ว ตอนนี้คนรู้จักกันทั้งประเทศแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เขาไม่คุยด้วยนะคุณผู้ชม
มันค้างอยู่
อ๋อ มันค้างอยู่ อ่ะ ให้ดูท่าก่อน นี่ ดูการโพสต์ จริตการโพสต์คือที่หนึ่ง สุดยอด โอ้โห แต่งหน้ามา 4-5 ชั่วโมงเพื่องานนี้